สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวราหูย้ายราศีนะครับ จากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลกระทบอย่างไรกับคนราศีกรกฎและก็ลัคนากรกฎนะครับ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ ส่วนวันที่ที่จะย้ายเดี๋ยวจะบอกอีกครั้งนึงนะครับ ที่จะเป็นชาร์ตอยู่ข้างในเนาะ เรามาดูก่อนที่เราจะไปที่การพยากรณ์นะ เรามาทำความเข้าใจกับราหูกันก่อนสักนิดนึงนะครับ ราหูคืออะไรนะครับ หลายคนสั่งเขาเรียกว่าเข้าใจอาจจะไม่หมดนะครับในเรื่องของราหูเนาะ เนื่องจากว่าหลายคนจะพุ่งเป้าไปที่ว่าราหูคือเงาของโลกใช่ไหมครับ เกิดในช่วงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเรียกว่าสุริยคราสหรือจันทคราสอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับอืมพวกสุริยปราคาจะทะลุปราคาพวกเนี้ย แต่ตามจริงมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ราหูเนี่ยมันเปรียบเสมือนหยินกับหยางอะครับก็คือฝั่งอาทิตย์กับฝั่งมืดใช่ไหมครับ ก็คือราหูนั่นเอง อาทิตย์คือหยาง ราหูคือหยินเนาะ อยู่ของคู่กัน ก็คือกลางวันและกลางคืนนั่นเองนะครับ ราหูคือยามกลางคืนทั้งหมด พูดง่ายๆตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นยามโพเพลเป็นยามราหูนั่นเองเนาะ ทีนี้เขาจึงมีพุธกลางคืนไงครับ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่า เออไม่เกี่ยว เพราะว่าถ้ามีพุธกลางคืนก็ต้องมีพุธกลางอ่ามีอาทิตย์กลางวัน มีอาทิตย์กลางคืน จันทร์กลางคืนนี้สิ ก็ใช่ครับ มี มีทุก มีทุกวันนั่นแหละ แต่เขาโบราณอาจารย์เนี่ยแยกออกมาเป็นพุธกลางคืน เนื่องจากว่าเขามีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือพุธราหูเนาะ แล้วก็มีพุธกลางวันที่มันต่างกัน เพราะว่าพุธกลางวันกับพุธกลางคืนเนี่ยต่างกันตรงที่ว่า พุธกลางวันเนี่ยใช้กลยุทธ์ที่ที่เหมือนกับเอ่อไปในทางถูกศีลธรรม แต่ราหูเนี่ยจะไปในทางกลยุทธ์ แล้วก็กลยุทธ์นี่ยังไม่ผิดนะครับ แต่ว่ามันเป็นในลักษณะของการที่แบบเล่ห์เหลี่ยมอะไรประมาณนี้ครับ ใช้เล่ห์เหลี่ยม ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้เกิดการปิดบังอำพรางซ่อนเร้น ก็เลยเกิดเป็นปัญหาตามมาอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงต่างกันเนาะในลักษณะของความโลภความอ่าโลภโมโทสันอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับ หมายความว่าแล้วแต่ว่าคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยได้ ดาวอื่นๆเนี่ยนะครับ ประกอบร่วมกันยังไงเพราะว่าพุธกลางคืนเนี่ยมันเป็นวันที่ใช้ดูแบบ คร่าวๆภาพรวมเพราะว่าคนต่อให้เกิดพุธกลางคืนใช่ไหมครับแต่เราไปดูในราศีจักรเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ย เอ่อเราต้องดูทั้งดาวพุธและดาวราหูเนาะมันก็เลยต้องแยกกันเนาะประมาณนี้นะครับทีนี้อุบัติการณ์ในทางท้องฟ้าเนี่ยก็หมายถึง สุริยคราสกับ จันทรคราสจริงๆนั่นแหละนะครับ คืออย่างนี้ เรายกตัวอย่าง ด้านราหูเนี่ยคือ ส่วนเงามืดที่โลกไม่ถูกแสงแดดไม่ถูกแสงอาทิตย์นะครับพูดง่ายๆเนาะอย่างเช่นเอเชียเราใช่ไหมครับมีประเทศไทยอยู่แล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามก็คืออเมริกา พอฝั่งเอเชียหรือไทยเราเนี่ย โดนแสงอาทิตย์ส่องก็จะเป็นยามกลางวันก็คือเขาเรียกว่าเป็นช่วงเช้าทำงานปกติใช่ไหมครับเหมือนณเวลาอัดคลิปนี้แต่พอเวลากลาง สิบสองชั่วโมงผ่านไปก็ค่อยๆเคลื่อนนะครับ จุด มืดก็จะสว่างจุดสว่างก็จะมืดใช่ไหมครับมันก็จะมีจุดที่ตัดกันอยู่เนาะก็คือยามโพเพนะครับ กำลังมืดจะสว่างจะสว่างกำลังจะมืดอะไรประมาณนี้ก็จะเป็น อีกซีกโลกหนึ่งก็คือ ตะวันตกเนี่ยก็จะในยามกลางคืนนอนหลับพักผ่อนใช่ไหมครับอันนี้ขอขอเล่ายาวนิดนึงนะเพราะว่าคนกรกฎเนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะว่า ในเกิดสุริยคราสหรือ ในเรื่องของ ราหูเนี่ย จะมีผลกับคนกรกฎมากเพราะว่าดวงดวง เขาเรียกอะไรดาวจันทร์เนาะดาวประจำตัวเนี่ยดวงจันทร์เนี่ยมีผลต่อ ครั้งนี้นะครับต่อดาวราหูย้ายหรือจะเป็นลักษณะของการที่ เกิดสุริยคราสจันทรคราสด้วยแต่อันนี้ไม่ใช่เกิดสุริยคราสจันทรคราสนะครับแต่แค่เล่าให้ฟังว่าราหูมันคือจุดนั้นเพราะว่าอันนี้เป็นระบบเผยแพร่ในทาง วิดีโอแล้วเนาะก็เลยหรือหรือภาพนะครับก็เลยทำให้เรานั้นสามารถ เข้าใจมากขึ้นแล้วก็อธิบายมากขึ้นเนาะทีนี้ พอเวลา ด้านของอเมริกาโดนแสงแดดบ้างโดนอาทิตย์บ้างก็กลายเป็นว่าฝั่งเอเชียหรือไทยเราก็ มืดใช่ไหมครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย ราหูมีอยู่ทุกหนทุกแห่งทุกจักรวาลในจักรวาลนี้หมายถึงทุกซอกทุกหลืบที่แสงอาทิตย์ส่องไปไม่ถึงประมาณนี้นะครับ มันจะ มันจะมีแบบ สองด้านเสมอพูดง่ายๆเหมือนเหรียญสองมีสองด้านนะครับเหรียญ หัวกับก้อยใช่ไหมครับประมาณเนี้ย ราหูกับอาทิตย์ก็เช่นเดียวกันก็เป็นสองด้านเหมือนกันเนาะดังนั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์เท่าเทียมกันเสมอนะครับ เพราะว่ามีสปอตไลท์ดวงเดียวก็คืออาทิตย์ถ้ามีสปอตไลท์หรือดาวอาทิตย์หลายดวงเนี่ยอันเนี้ย ราหูจะแพ้นะครับแต่ว่าอันนี้มีดวงเดียวจึง balance กันนะครับ เสมอกันทีนี้ ขอเพิ่มอีกนิดนึงตรงที่ว่าตำนานของทางฮินดูหรือภารตะเทพปกรณัมเนี่ย พระราหูเนาะไม่ใช่ราหูธรรมดานะครับพระราหู เป็นลูก ครึ่งระหว่างเทพกับ อสูรนะครับ คืออย่างนี้ พระราหูเนี่ยเป็นเป็นลูกครึ่งจึงไม่ถูกเขาเรียกว่าอะไรไม่ ไม่เป็นที่ ต้องการของใครเพราะว่าไม่เข้าพวกกับเทวดาและก็อสูรก็จะรังเกียจเดียดฉัน ก็เลยแปลงกายตัวเองเนี่ย ไป อยู่ในร่วมงานอ่า เขาเรียกว่า กวนเกษียรสมุทรเนาะก็คืออ่าปั่นน้ำอมฤตเนี่ยนะครับโดยโดยได้มีอำน้ำคือมันมีวัสดุสิ่งของมากมายที่เกิดขึ้นณการปั่นน้ำอมฤตตัวนี้ ทีนี้ก็ได้หม้อน้ำอมฤตมาหนึ่งหม้อนะครับก็ ตกกันอ่าตกลงกันว่าให้เทวดากินก่อนแล้วให้อสูรเนี่ยกินทีหลัง แต่ตามจริงไม่ได้นะครับอสูรไม่ได้กินแต่ว่ามันเป็นอุบายของอ่าฝั่งเทพเนาะทีนี้ ไอจะไม่เล่ายาวนะแล้วทีนี้ก็เลยแบ่งน้ำอมฤต พระราหูกลัวไม่ได้กินเพราะรู้ว่าอสูรอาจจะไม่ได้กินแล้วตัวเองเนี่ยก็อ่าเหมือนคล้ายๆจันทานนะครับที่เกิดระหว่างวรรณะกันเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับในทางอินเดียเนาะดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเนี้ยเหมือนเป็นตราบาปเลยทีนี้เขาก็เลยแฝงกายไปเป็นเทพ แล้วก็ได้กินน้ำด้วย แต่พระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยจับได้ก่อน ก็เลยแต่ด้วยเดชบุญที่กินน้ำไปแล้วไงก็เลยเป็นอมตะแต่ว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์ก็วิ่งไปฟ้องพระนารายณ์พระนารายณ์ก็เลยขว้างจักรตัดพระราหูออกเป็นสองท่อนอันนี้คือเดิมทีเนี่ยพระราหูเป็นท่อนเดียวกันเนาะท่อนบนเป็นยักษ์ท่อนล่างเป็นนาคหรือพญานาคหางเป็นนาค ทีนี้เมื่อใดก็ตาม ที่ดาวสองดวงคือดาวเกตและดาวราหูซึ่งตัดออกจากกันเนี่ยตามจริงเขาเป็นร่างเดียวกันอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เอ่อ ถ้ามาอยู่ในราศีเดียวกันเขาจะได้หางคืนเนาะเขาจะเป็นราหูจอมทัพหรือราหีราหูทรงเครื่องนั่นเองเนาะ เอ่อเป็นลักษณะที่เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะนะครับต่อไปเนาะเดี๋ยวเรามาเข้าการพยากรณ์เลย อืมนะครับนี่นะครับเห็นไหมดาวราหูกับเกตอยู่ในราศีเดียวกันแล้วเนี่ยเป็นราหูเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเป็นราหูที่ได้หางคืนเนาะประมาณนี้ทีนี้ เรามาดูกันก่อนว่าดาวราหูเนี่ยย้ายราศีวันที่สามสิบมีนาคมหกห้านะครับเฉลยเนาะ อยู่ในเดือนมีนาคมแค่สองวันคือวันที่สามสิบและสามสิบเอ็ดมีนาคมเท่านั้นนะครับหกห้า แต่เวลานับเนี่ยมันยากก็เอาประมาณว่าหนึ่งเมษาคือนับเมษาทั้งเดือนเลยแล้วกันเนาะ จะได้ง่ายเวลานับนับไปข้างหน้าหรือนับถอยหลังอย่างเงี้ยเนาะแต่ให้จำไว้ด้วยว่าวันที่สามสิบมีนาคมหกห้าคือดาวราหูย้ายนั่นเองเนาะก็จำไว้สองแบบ ทีนี้ ผมยืมชาร์ตเดือน มีนาคมหกห้ามานะครับเพราะว่าดาวราหูใหญ่ด้วยเหตุชนี้เนาะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าคนกรกฎเนี่ยทั้งสองรูปแบบทั้งราศีและลัคนาเนี่ยจะเกิดเหตุใดขึ้นบ้างแต่ขอย้อนไปนิดนึงว่าเดือนกุมภาพันธ์หกห้าเนี่ยกับต้นเดือนมีนาคมหกห้าเนี่ย ดาวราหูที่ต่างว่าอยู่ในราศีพฤษภภพลาภลาภะเป็นนิดก่อนนะครับลัคนาจุดกำเนิดหรือราศีเกิดเราอยู่ที่นี่กรกฎเนาะทีนี้เรามาดูกันเลยว่า ราศีกุมเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือน ราหูเนาะก็คือมรณะมรณะไปลาภะนะครับ เอาเอาย้อนก่อนนะมรณะลาภะแปลว่าอะไร สูญเสียโชคลาภเป็นทุกขลาภนะครับคนกรกฎบอกเลยว่าอืม ที่ผ่านมาเนี่ยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดคือโดนหนักมากเลยใช่ไหมเนาะดาวเสาร์เล็งลัคนาเป็นพินทุบาทดวงแตกนะครับ ดาว พฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยป้นเปี้ยนอริ มรณะ อยู่อย่างเงี้ย แล้วเดินช้าด้วยทั้งดาวเสาร์ทั้งดาวพฤหัสดาวเสาร์เนี่ยสองปีครึ่งที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ราศีธนูเห็นไหมครับ ก็อยู่ภพอริพอเดินหน้าเข้าปัตตนิเล็งลัคนาอีกก็เป็นพินทุบาทอีกแต่ก็ได้ดีเป็นเกษตรแต่ก็มีข้อเสียแฝงมาด้วยก็คือเล็งก็คือ ดวงแตกเรื่องของคู่นะครับ แล้วพอเขาเดินเข้ามรณะก็จะโดนอีกนะครับนี่ลักษณะนี้แต่อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งอะไรเพราะเราอยู่กับปัจจุบันก่อนนะครับมันมีข้อดีอยู่ ทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเหมือนกันปีที่แล้วปีชวด ตกอริใช่ไหมครับพอปีฉลู มาอยู่ตรงตำแหน่งนี้อ่าตำแหน่งนี้ไม่ เป็นนิดเออเป็นนิดกุมกับดาวเสาร์อีกเป็นคู่ขัดแย้งคู่พระคู่โจร อ่ะก็ไม่ได้จะดีเลยพอเข้าสู่มรณะอีกปีขานอ่ะเอาอีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคนกรกฎจึง อืมกระหน่ำซ้ำเติมแล้วยังมรณะลาภะอีกต่างหากคุณคิดดูสิอืมมฤตยูในเรือนกรรมะเนี่ยคุณแทบจะโดนทุกราศีอยู่แล้วอ่ะเออก็ไม่แปลกที่คุณเนี่ย เดือดร้อนวุ่นวายเนาะแต่อันนี้ไม่ได้พูดให้คุณกลัวหรือพูดให้คุณตกใจนะครับแต่ให้ตื่นตั้งสติดีๆคุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีอ่ะเอาง่ายๆขอโทษครับเอาง่ายๆ ตอนนี้คุณเดือดร้อนอยู่ใช่ไหมอืมถามตรงเนาะในเมื่อเดือดร้อนก็แปลว่ามันประมาณว่าดวงมันยังไม่ดีนั่นแหละทีนี้แต่ทุกอย่างมันกำลังจะดีแล้วนะครับมันเริ่มดีขึ้นแล้วแต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเนาะเพราะจำไว้ว่าไม่มีเวลาไหนที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำไว้เลย คนที่รวยล้นฟ้าเนี่ยตอนที่เขารวยอ่ะก็ไม่มีช่วงจังหวะที่เขาดีที่สุดนะครับแต่แค่ว่ามันเอื้อที่สุดเท่านั้นเองอย่างเช่น ดี แปดสิบ อ่ะก็รวยได้ ดี เจ็ดสิบ ก็รวยได้นะครับมันแล้วแต่อยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีความพร้อมมากแค่ไหนจำไว้ว่าดวงเป็นแค่แผนที่แห่งกรรมไม่ใช่ตัวตัดสินว่าชีวิตเราจะรวยหรือจนจนหรือรวยอยู่ที่ตัวเองครับจำไว้เพราะอะไร ถ้าเผื่อดวงบอกว่าคุณจะรวยแต่คุณไม่ทำอ่ะคุณรอฟ้าคุณรอ เงินตกปุ๊ลงมาจากฟ้ารอโอกาสให้คนมาอุปถัมภ์ จะมีไหมครับถ้าคุณไม่ทำใช่ไหมดังนั้นเนี่ย เมื่อฟ้าบอกว่าให้ คุณสำเร็จคุณต้องรีบทำเหนื่อยก็ต้องทำ ไม่ไหวก็ต้องทำเพราะคุณจะดีแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณแบบ โอ้ยเหนื่อยท้อจังเลยเอองั้นก็วนต่อนะครับก็คือเหนื่อยกับความวนต่อเหนื่อยต่อนั่นแหละคือเหนื่อยฮึดสุดท้ายเพื่อที่จะได้ดีขึ้นไงถูกไหมนะครับต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนเนาะอย่าอย่าดูดวงแบบเสียศูนย์แต่คนกรกฎเนี่ยเข้าใจและก็เข้าใจว่าคนอื่นเนี่ยอวยมันเยอะหลายคนมาคอมเมนต์ข้างใต้นะครับก็เป็นการตอบรับที่ดีมากที่ผมบอกว่าผมพูดความจริงผมพูดแบบอาจจะดูรุนแรงอาจจะให้ยาแรงอย่างเงี้ยครับแต่มันคือความจริงใช่ไหมเนาะว่าเราอ่ะมันไม่ได้ดีจริงอะไรประมาณนี้นะครับแต่จำไว้ว่ามันกำลังจะดีขึ้นแล้วหนึ่ง step นะครับ เรามาดูกันเลย ทีนี้อ่าอันนี้นอกเรื่องไปนิดนึงเนาะตรงที่ว่าดาวมันทำร้ายเราใดๆเพราะมันไม่มีโอกาสที่จะพูดไงทีนี้พอมีโอกาสก็เลยพูดเลยนะครับทีนี้อ่าดาวราหูเนี่ยมาจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนกัมมะบ้างนะครับแต่ก่อนเนี่ยโชคลาภก็ถูกเบียดเบียนใช่ไหมคราวนี้มรณะมากัมมะได้ตำแหน่งเทวีโชค แต่จำไว้ว่าดาวราหูคือเรือนมรณะยังไงก็ไม่ได้ดีเต็มร้อยอยู่ดีนะครับสูงสุดเลยก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นมรณะกัมมะเนี่ยนะครับมันเป็นส่วนที่ดีนะ แต่ก็มีข้อเสียอยู่แค่ สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คนเนาะ ต้องต้องไปทำการกระทำเพิ่มเขาเรียกว่าแรงกรรม คุณต้องเรียนรู้แก้ไขปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงนี่แหละคือ keyword ของดาวราหู มรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงข้อดีนะการแก้นะจำไว้นะครับการแก้ไขคือมรณะคือการเปลี่ยนแปลงเพราะไม่งั้นจำไว้ว่ามรณะคือการบูดการเน่าของเสียของ เอ่อคือการสูญเสียการ เสียใจการพลัดพรากการจากเป็นการจากตายนะครับโรคภัยไข้เจ็บ แต่ข้อดีคือมรดกนะครับข้อดีคือการเปลี่ยนแปลงข้อดีคือการเดินทางไกลนะครับ นี่แหละคือจุดแก้ มรณะเปลี่ยนแปลงไปสู่เรือนกรรมะแปลว่าคุณจะมีการเสียหายเรื่องของการงานข้อเสียคือการเสียหายเรื่องของการงานแต่มันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ ทำอะไรไง ดาวพฤหัสบดีกุมมรณะแปลว่าแก้ไขบริหารจัดการบริหารจัดการการ แก้ไขงานแล้วจะเกิด งานรูปแบบใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้เพราะได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับแปลว่าได้ดีจากเพศตรงข้าม มันหมายถึงว่าอะไร เอ่อตามจริงมันต้องมีดาวกระตุ้นในในพื้นดวงของแต่ละคนเนาะแต่อันนี้พูดโดยรวมเท่านั้นนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่มาแล้วหกปีกำลังจะเข้าปีที่เจ็ดกำลังจะเข้าสู่ภพลาภละ ดาวมฤตยูเข้าภพลาภเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือ เราอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปพูดอีกครั้งหนึ่งแต่พูดน้ำจิ้มนิดนึงเนาะจะได้อ่าคุณจะได้ใจชื้นขึ้นมาบ้างดาวมฤตยูเนี่ยนะครับจะไปพลิกผันในเรื่องของลาภแปลว่าใครที่ไม่เคยอับเฉาเรื่องลาภไม่เคยมีลาภกับเขาเลย ดีแล้วใครที่ยังไม่เคยมีลาภมันยิ่งดีเพราะดาวมฤตยูเข้าลาภปุ๊บในเดือนกรกฎาคมนะครับอีกไม่กี่เดือนแล้วเนี่ยนะครับอีกประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเกิดโชคลาภอย่างปาฏิหาริย์ แบบพลิกผันแบบฉับพลันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับเพราะอำนาจของดาวมฤตยูเนี่ยเสิร์ชเข้าไปเร็วครับได้เร็วได้แบบปุ๊บปั๊บเลยดาวมฤตยูคือปุ๊บปั๊บฉับพลันหมายถึงกระทันหันแต่เดี๋ยวเขาจะถอยหลังกลับมาในเดือนธันวาคมหนึ่งธันวาคมเลยนะครับแล้วก็จะเดินหน้าเข้าสู่ลาภะอีกครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่เอาเป็นว่ามันมีจุดดีอยู่นะครับแต่จุดเสียคืออะไรลาภดาวมฤตยูลงลาภเนี่ยระวังเรื่องของอวัยวะภายในหมายถึง การพลิกตัวการแบ่งตัวโดยเขาเรียกอะไม่ คือ infinity อะครับอืมก็คือระวังเรื่องเรื่องของพวกแบบซีสมะเร็งอย่างเงี้ยครับพยายามตรวจตรวจกันดีๆเจ็ดปีนะครับที่จะอยู่ในราศีพฤษภต่อไปเนี่ยดังนั้นเนี่ย ระมัดระวังให้ดีคือ ตอนเรียนเรียนโหราศาสตร์แรกๆอ่ะเขาบอกว่าดาวมฤตยูในราศี ที่เป็นลาภเนี่ยมันหมายถึงการงอกไม่มีที่สิ้นสุดมันก็ดีคือมันหมายถึงแบบมีโชคลาภอยู่เรื่อยๆเลย แต่มันจะไปงอกเงยในจุดของร่างกายด้วยครับอืมมันก็คือเนื้องอกที่แบบเซลล์แบ่งผิดปกติแบ่งตัวเร็ว การแบ่งตัวเร็วของเซลล์ไม่ดีนะครับคือผมก็เรียนพวกเกี่ยวกับพวกนี้อยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อมาบ้างเรียนมาบ้างก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะร่างกายแต่ผมไม่ค่อยอยากพูดเพราะว่าคนไม่ค่อยสนใจเนาะเขาชอบสนใจแต่เรื่อง เอ่ออนาคตจะเป็นยังไงคู่ครองฉันจะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับการงานการเงินความรักเอาแค่นี้หลายคนฟังดูแค่นี้ก็เลยแบบการตอบรับน้อยมันมันไม่คุ้มค่ากับการพูดนะครับอืมแล้วก็กับการเรียนกันที่ต้องเสียเงินไปก็โอเคไม่พูดก็ได้นะครับเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ระมัดระวังเรื่องของจุดเหล่านี้แล้วกันทีนี้ดาวมฤตยูในเรือนกัมมะเนี่ยพลิกผัน งาน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ดาวเกตกับดาวมฤตยูเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นเจ้าแห่งธาตุลมพลิกผันในดวงชะตาสูงเมื่อดาวราหูย้ายจากพฤษภเข้ามากัมมะเนี่ย เป็นกลุ่มดาวธาตุลมเลยครับรุนแรงมากเป็นดาวธาตุลมทั้งหมดเลยพลิกผันดวงชะตาสูงมากทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานในคือบอกเลยว่าดาวมฤตยูเนี่ยเจ็ดปีย้ายหนึ่งราศีคุณคูณเข้าไปเลยสิบสอง ดาวราหูหนึ่งปีครึ่งย้ายราศีคูณก็เลยสิบสองดาวเกตสองเดือนครึ่งย้ายราศีคูณเข้าไปเลยสิบสองคุณคิดดูว่าชาตินี้ทั้งชาติเนี่ยมีครั้งเดียวเท่านั้นนะที่คุณจะได้จุดเนี้ยนะครับในในเรือนกัมมะนะ นะครับในราศีเมษนะ คือชีวิตเนี้ยมีครั้งเดียวเท่านั้นในชีวิตดังนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่หาดูได้ยาก หาคือมันแจ็คพอตมากที่มาเจอในตอนนี้อยู่ที่ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เนาะก็ถือว่าคือไม่มีอะไรหรอกแต่แค่บอกว่ามันนัยยะสำคัญมันคือหนึ่งครั้งในชีวิตนะครับอืมที่จะต้องเจอนะก็อย่าไปตระหนกตกใจมากพอมันผ่านไปแล้วมันก็คือจบเนาะก็จำอ่าจำไว้ว่ามันแค่ครั้งเดียวในชีวิตอะเออประมาณนี้นะครับ แต่มันก็มีการพลิกผันไปในทางที่ดีก็ได้ร้ายก็ได้เพราะมรณะมันจะมาเปลี่ยนแปลงหมายความว่าอะไรคุณได้เกณฑ์มรดกนะครับมรณะกรรมะแปลว่าสืบต่อแปลว่าคุณจะได้มรดกนะครับ สืบทอดกงสี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวผู้ใหญ่ครับเมื่อตกมรณะแปลว่าเราจะเสียสูญเสียผู้ใหญ่ต้องระมัดระวังนะดาวพฤหัสบดีหมายถึงแพทย์ ดังนั้นเนี่ยพยายามใครที่มีพ่อแม่หรือญาติ ผู้ใหญ่ที่ป่วยให้ไปหาหมอให้อยู่ใน ดูแลการดูแลของแพทย์นะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยอาจจะสูญเสียผู้ใหญ่ได้นะครับก็จะได้รับมรดกต่อไปเนาะถ้าสูญเสียนะจะได้มรดกก็ถือว่าโอเคมรณะกรรมะ คือสืบต่อ อีกอย่างหนึ่งคือ ผู้ใหญ่เขาจะวางมือครับเกษียณอืมอีกอย่างหนึ่งคือเกษียณผู้ใหญ่จะเกษียณแล้วให้เราอะรับช่วงต่อเป็น อ่าเขาเรียกว่า อืม กงสีนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็เป็นลักษณะของการที่มรณะกรรมะยังหมายถึงมีการเปลี่ยนแปลงการงานไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยเพราะกลุ่มดาวท่านเนี่ยรุนแรงเป็นลักษณะของการลมเพลมพัดเคลื่อนที่จากที่หนึ่งเคลื่อนไปที่หนึ่งลมเนี่ยไม่เสถียรนะครับมันไม่นิ่งดังนั้นเนี่ยก็พัดเราไปอยู่อีกที่หนึ่งหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนวงเล็บต่างประเทศได้ด้วยเนาะลักษณะนี้ครับพระดาวพฤหัสบดีเนี่ยกำลังจะเข้า ภพสุภะนะครับแปลว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในต่างถิ่นต่างแดนแต่ก็มีการเดือดร้อนหมายความว่า ถ้าอยู่ที่เดิมจะมีปัญหาถ้าเผื่อไปต่างถิ่นจะได้ดีเนาะเดี๋ยวไปฟังคำพยากรณ์เพิ่มเติมในรายเดือนเนาะ ยังไงก็ครบครบยี่สิบนาทีแล้วนะครับนัยยะสำคัญของการย้ายครั้งนี้นะครับหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึง การสืบทอดสืบต่อแล้วก็เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานนั่นเองเนาะยังไงก็ คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับลืมบอกไปว่า มรณะกรรมะแปลว่าสูญเสียเรื่องของการงานนะครับการงานมีเรื่องเสียหายทำให้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคือ เอ่อ มีมีการเข้าไปแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้อยู่ต่อไปได้มรณะยังไม่พังครับมันไม่เหมือนวินาศเนาะดังนั้นเนี่ยก็ยังยืดเยื้อต่อไปได้แต่มันก็มีปัญหาไงให้เราต้องแก้นะครับยังไงก็แก้แล้วดีครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงไม่ค่อยร้ายแรงครับในลักษณะนี้นะครับในลักษณะของดาวราหูย้ายเพราะได้ตำแหน่งเทวีโชคนั่นเองเนาะเนี่ยก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ